ตื่นแม่ ตื่นแม่
ไปกาวนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปมาวันนี้
ตื่นไอ้ตื่น
โอ้ยเป็นอย่าง
ไอ้ตื่นไอ้ ไอ้ไอ้ดงไอ้ดงตื่น
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ ภูทอก ไปทางภูทอกนะครับ
ตอนนี้เขาอยู่กับเขาอยู่ที่พูดทอกครับ
นี่ ดูสิ วิว หมอก และพระอาทิตย์ ที่กำลังจะขึ้นนะครับ
หมอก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 
หมอกมันมันมีหมอกอยู่แล้วมัน ตัวมันยังวันขืนว่า
เมื่อกูคิดไปได้ปอแดงเขียนยังกูว่าเป็นสี
ไอ้เต่าน่ารักแต่อย่าเพิ่งทำเกินไป
นี่นี่ หืม
อเวนเจอร์เหรอ
อุ้ยมึงก็สว่าง
นี่ครับน้องๆหนูๆตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ทุกคนกำลังถ่ายรูปกัน สวยๆเลย อือ
กูบอกกี่โมงวะ เออ
น้องหยกรู้สึกยังไงครับกับการมาภูทอกในครั้งนี้
จริงจริง
ปอม
บ้าง
ทำไม
ทั่ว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  แล้วน้องโมเดลรู้สึกยังไงครับ
ไม่เล่น น้องเตยรู้สึกยังไงครับการมาภูทอกในครั้งนี้ ถึงทางเข้าแล้ว เรากำลังจะถึงถึงไอ
จุดจอดรถ
จุดจอดรถแล้วครับทุกคน
แม่งบอกถึงที่พักแล้วครับทุกคน
อย่ามึงนอนดิบอกมึงแรก
ไม่ต้องใส่หรอกใส่
เริ่มได้กินหน่อยเต้ จะไม่ได้ใส่แมว
ไปแข่งคุดคู่ครับ
แกงคู่คู่ครับ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่แก่งคุดคูแล้ว เราก็เจอกับ สุภาพบุรุษ ขบวนการคาเมนไรเดอร์ห้าสีนะครับทุกคนนี่ อุลตร้าแมนสีเหลืองนะครับ อันนี้อุลตร้าแมนสี อุลตร้าแมนสีเขียว อันนี้อุลตร้าแมนสีฟ้า นี่ไงอุลตร้าแมนสีฟ้า เสือนี่อุลตร้าแมนสี สี สีเขียวของแท้ สีเขียวอมเหลียงครับ อุ้ยเท่เนาะ ส่วนนี้ครับเป็นอุลตร้าแมนสีม่วงครับ อุลตร้าแมน ยืนแอคกันอยู่ห้าคนขบวนการห้าสีครับ เลย วัดที่เท่เด็ดเบ็ดได้ไหม ถึงแล้วครับแกงคุดคู ดึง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  โอเคครับทุกคน
เอาไปตัดดู
เรา แวะ แก่งคุดคู้เสร็จแล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือ อ่าเป็นวัด วัดวัดอ่าวัดพระพุทธบาท อะไรสักอย่างครับที่อยู่ตรงข้ามกับแก่งคุดคู้เลยเราจะขี่ เลียบแม่น้ำโขงไปเลยนะครับผม เจอกันครับวัดพระพุทธบาท
เซฮายหน่อย
ครับตอนนี้เราอยู่แล้ว ให้ให้ให้ความรู้อะไรผู้ชมเจ๊
เป็นวัดครับ
โอเค
ก็หมายถึงตอนขึ้นมาไงก็ระวังด้วยเพราะว่าทางมันชัน
อ๋อ
อื
เออทางมันชัน
ใช่มันมีตะไคร่น้ำด้วยมันมีน้ำระวังลื่นแค่นั้นเลย
อือ
เออตอนขึ้นมาก็ต้องเตรียมตัวหน่อย
ไป
ตอนลงก็เตรียมใจไว้
เออ
ตอนขึ้น
ควายเงินครับทุกคน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างที่นี่เนี่ย
ทุกอย่างครับก็เงียบสงบเงียบสงบมากครับเหมาะกับการที่ผมจะนั่งสมาธิเราตรัสรู้มาก เดี๋ยวเราจะไปเข้าโบสถ์กัน เฮ้ย บันนี่ เอาบันนี่น้อยอ่ะมันหลุดออกมาจากกรงได้ไงอ่ะ
เฮ้ยกระต่ายน้อย
เนี่ย ไม่เสียงมันก็หอยกันสิวะ
โอ้มันมีหนูด้วย
หนูแฮมสเตอร์หรือเปล่า
เสียงมันเหมือนในการ์ตูนเลย
มีหกพัน
สวัสดีครับวัยรุ่น เราเสร็จจากเราเสร็จภารกิจนั่งสมาธิจากพระพุทธบาทเสร็จแล้ว เจอเลยสกายวอล์กไป เราถึงไอ อาสกายวอล์กเกอร์แล้วครับทุกคน ตอนนี้เรากำลัง จะเดินทางต่อขึ้นด้วยรถสองแถวตอนนี้ ขอซื้อตั๋วก่อนแล้วก็
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ให้ข้อมูลให้ข้อมูล
นี่ครับสำหรับราคาบัตรเข้าครับผมเข้าชมสกายวอล์กพระใหญ่ภูงกคกคิ้วนะครับ
อืม
อายุต่ำกว่าสิบสองปีนะครับสี่สิบบาทแล้วก็อายุสิบสองปีถึงหกสิบสี่ปีหกสิบบาทอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปสี่สิบบาทพระภิกษุสงฆ์แม่ชีและผู้พิการเข้าฟรีนะครับผมทุกคน นี่นะครับวัยรุ่นเราได้ตั๋วแล้วเราก็จะมาเอา รองเท้าสีแดง นี่นะครับนี่ก็คือจะเป็น เหมือนรองเท้าเอาไว้ใส่ก่อนขึ้นสกายวอล์ก เรามาถึงสกายวอล์กแล้วทุกคนไม่อยากไปไม่อยากไป ผมกลัวความสูงครับทุกคน ไม่กล้าเหลียวแนมบึง มันใจตึกตึกตักตัก
บ่ย้านปานใดเดะว่ะ
เนี่ย
อยากมีหมู่ซื่อๆบ่ได้ย้านดอก
เอามือออกละ
น่ากลัวมากเลยครับทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่า กระจกมันใสกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ ผมก็คงจะไม่กล้ามาเดินอะไรแบบนี้นะครับทุกคน แต่วิวสวยมาก สวยอ่ะ สวัสดีชาวโซเชียลแชมนะครับ ตอนนี้ก็ แวะกินข้าว เจอกันสี่โมงแรงครับทุกคน ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน ไม่ไหวแล้ว เนี่ย เป็นจำนวนมาก คนตอนนี้ เราก็มาถึงคณะแล้ว
ใช่
ปิดทริปนี้อย่างเป็นทางการมาเที่ยวเลยเชียงคานสามวันสองคืน
ใช่ บายบาย ครับ ปิดคลิปครับ เจอกันตอนไหนไม่รู้ พิว